เมื่อคืนนี้เรียบร้อยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรสามทุ่มก็แยกย้ายกันกลับนะคะ เบญจาปันก็ขึ้นปราศัยเป็นคนสุดท้าย โดยบอกว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของศักราชใหม่ จากนี้จะสู้กันต่อไปไม่ว่าจะมีแกนนำหรือไม่ก็ตามนะคะ โดยขบวนการทุกขบวนการมุ่งสู่จุดหมายเดียวกันคือประชาธิปไตย หลังจากนั้นก็ปิดเวทีและยุติการชุมนุมค่ะ
อ่ะมีมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ คืออย่างที่บอกเดี๋ยวนี้พอมีโทรศัพท์มือถือมีแรงต่างเนี่ย คนเขาก็ไปบางทีคนที่ไปเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเห็นด้วยหมดนะ คือไปเพราะว่าส่วนหนึ่งไปทำงานเป็นนักข่าว ส่วนหนึ่งก็อยากไปดู
อืม
ว่าแต่ยังไง ส่วนหนึ่งก็เป็นพวกสายสืบนะสกอตเนี่ยภาษาเรียกสกอตเนี่ยนะเต็มไปหมดแหละ มีคนถ่ายภาพมาว่าอ๋อ คือปกติแล้วการชุมนุมเนี่ย ถ้าเป็นมาตรฐานนะ เขาจะห้ามนำเหล้านำแอลกอฮอล์เข้าไปในพื้นที่เพราะมันอันตราย
อุ้ยเพราะถ้าเอาแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์เข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเมื่อไหร่เนี่ยความพลุ่งพล่าน
ฮะสติอะ
ของ สติมันจะหายไปทันที
เนี่ย
นะคะ
มีคนถ่ายรูปมาให้ดู
ค่ะ
บอกว่าสังเกตเนี่ยที่วงแดงๆเนี่ยนะครับใต้เก้าอี้ของกาดเนี่ยนะเห็นไหมกาดเพราะมีมีวงมีวออะไรด้วยนะวอสีแดงเนี่ยนะ มีขวดเบียร์
ค่ะ
นะอ่าเนี่ยอันนั้นคุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดผมนี่เห็นยี่ห้อเลย
ค่ะ
เห็นยี่ห้อเลย
ขวดเขียวๆใช่ไหม
อ่าขวดเขียวๆเนี่ยนะ
อันนี้ยังแอบนะ ขอดูอีกภาพหนึ่ง
อ่า
อีกภาพหนึ่งนี่กินกันต้องๆเลย กลางถนนเลย มีไหมคะ อีกภาพหนึ่ง มีไหมคะ เอาไม่มีเหรอคะ ตายละ คือทีมงานส่งมาทางไลน์ให้ดิฉัน คือภาพเนี้ยตั้งวง
อืม
กินเบียร์กันกลางถนนเลยไม่ได้แอบด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งเบียร์ขวดสีน้ำตาล
ฮะ
ขวดสีเขียวพร้อมกลับแกล้มเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อ๋อ
นั่งกินกันเป็นวงอ่ะ แล้วเนี่ยเราจะเอาความปลอดภัยจากไหนถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา เพราะว่าเหล้ามันเข้าปากแล้วไงคะ
คนเขาบอกเลยไม่แปลกใจไง
ค่ะ
คือเวลาชุมนุมแรกๆก็ดีอ่ะคุณอนิยา
ค่ะ
พอเอาไปเอามาปุ๊บเนี่ยนิดหนึ่งของมันก็ขึ้น
อืม
พอของขึ้นก็ต้องเอ่อแสดงอิทธิฤทธิ์อะไรออกมาก็เราก็จะเห็นภาพ
ค่ะ ค่ะ
ตุ้มตามตุ้มตามกัน
โชคดีที่เมื่อวานนี้เนี่ยผู้สั่งการคงไม่ได้สั่งการให้ใช้ความรุนแรง
นะครับ ฮะ
ก็เลยไม่เห็นภาพความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ แต่เราจะเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้ของการมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่ในม็อบอยู่หลายครั้ง แล้วก็ทำให้ผู้คนสติลดหายลงไปและความรุนแรงมันเพิ่มมากขึ้น
ฮะแล้วที่สำคัญคือ เมื่อวานมีคนเอาเด็กไปด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่
เอาเด็กไประบายสีผมเห็นแล้วแบบแหม คือพ่อแม่จะจะสามนิ้วจะอะไรกี่นิ้วก็ช่างเถิดเรื่องส่วนตัวกันไปแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยท่านก็เห็นแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์หลายๆครั้งที่เราไม่อยากให้เกิดเนี่ยนะ
อืม
และการเอาเด็กไปในสถานที่อย่างนั้นเนี่ยมันแหมมันมันเสี่ยงมากนะ
แล้วเด็กเล็กนะคะ
เด็กเล็กด้วยเด็กแบบอนุบาลเลยอ่ะ
เออเด็กเล็กแล้วก็มีแม่เหมือนกับว่าเขาคงแบบอยากให้ลูกไปเล่นระบายสีอ่ะแต่มันควรจะอยู่ในถูกที่ถูกทางอะค่ะ
นะ อ๋อ
ไม่ใช่มาอยู่ในพื้นที่ม็อบแบบนี้นะคะ คุณแม่
ถ้าระบายสีจะเข้าห้างไปเขามีไอ้ไอ้ตรงลานสวนสนุกเขาเนี่ย
เออ เข้าไปอยู่ในห้างดีกว่า ไประบายที่บ้านปลอดภัยกว่านะคะ